เขาจะปาร์ตี้ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างกันนะสายไหมกับแพรไหมนะทุกคน <laughs> พี่น้องกัน
ไหวไม่ไหวก็ต้องไหว
ไหวสิไหวสิสายไหมยิ้มแป้นแล้วอะ
เนี่ย
สายไหมยิ้มโอ้ยางแบนไหนดูดิ โอเค หน้าตาใช้ได้เลยอะทีนี้ก็ลองชิมน้ำมาดู
อร่อย
อร่อยยัง อร่อยก็ตักใส่จานอ่ะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มปาร์ตี้กันแล้วนะคะทุกคน โอ้โหนี่นะคะทุกคนวันนี้ดีไซน์พาเพื่อนมาเที่ยวบ้านนะคะ จะมาทำอะไรคะดีไซน์
บัตรใคร มา
จะมาทำอะไรคะ
มา
ปาร์ตี้ฉลองสอบเสร็จใช่ไหม อ้าวหายไปไหนกันหมด <laughs> ทำอะไร เอามาช่วยเอาของลงก่อนเร็ว
อีแบ๊
เอามาช่วยเอาของลงก่อน <laughs> ขึ้นบ้านกันแล้วทุกคน มานี่ มานี่มาช่วยแม่ของลงก่อน <laughs> เป็นไรจักรจันทร์เป็นไร หมามันไม่ทำอะไร นี่วันนี้นะแม่จะทำส้มตำให้เด็กกินนะคะ ทุกคนวันนี้เขาจะปาร์ตี้ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างกันนะนี่ดูสิโอเค เดี๋ยวแม่เตรียมของให้แล้วก็ให้ตำกันเองเนาะ หมาไม่ทำอะไรปาร์ตี้ใจดี เอามาเร็วมาช่วยถือของ ปาร์ตี้ไม่ทำอะไร มาแล้วแต่ตัวนี้ไม่แน่ตัวเนี้ยตัวเล็กอะ <laughs> เจ้ากระจัดกลัวหมาเหรอ
อะไร
เอาแล้ว
อะไร
เอาแล้ว ห้ามวิ่งหนีห้ามวิ่งหนีอ่ะถือของไปค่ะเอาไปคนละอัน
ไหนบอกใครมาเต็มเลย
เออ พอแล้วพอแล้วให้คนอื่นถือมั่งแพรไหมให้คนอื่นถือมั่ง
โอ้ย จับใครใหม่ไปอยู่
ได้ไหวเหรอนี่คนนี้แพรไหมนะทุกคน
หนักค่ะช่วยด้วย
เอา
มิ้นค่ะทุกคนแบมช่วยด้วย
หมดแล้ว
โอ๊ยตีแล้ว ช่วยด้วย
โอเคไปหมดแล้วนู่นไปช่วยแพรไหมนู่นนะแพรไหมไปเยอะ ไป
อะไร
แนนกลัวหมา จักรจันทร์มีฉายาว่าแนนนะเดี๋ยวคนดูงงอ้าวทำไมเดี๋ยวจักรจันทร์เดี๋ยวแนนอะไรอย่างเงี้ยปะ วันนี้แม่กุ้งมีลูกสาว5 คนนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเตรียมของแล้วมาเจอกันตอนปาร์ตี้นะคะทุกคน
โกรธรหัสกันของเรา
และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะทุกคน
แต่ถ้าเวลาให้ข้าวมันจะหมุนเตี้ยว
ส้มตาดังโง่หนีเข้ามุมหมดเลยกลัว
ยกเว้นใส่ไหมบรรยากาศบ้านแตก
ใช่ยกเว้นสายไหม
โอ้ยดังหมูไม่เอาออกมา
สายไหมสู้คน
ดังโง่ เนี่ยดังโง่เลยมิ้นมานอน
ดังโง่กลัวสิ
มิ้นมานอน ไม่เอาแล้ว ไม่
ไม่ไหน
ซาร่าจะแกล้งเรานะซาร่าเอา ซาร่ามาเตะนะ น้องแบม
หลังจากเบื่อบนบ้านแล้วนะนี่ตอนนี้3 คนลงมาเล่นหน้าบ้านกันแล้วนะคะทุกคนเหลือข้าวหอมกับจักรจันทร์อยู่บนบ้าน2 คน ไม่ร้อนกันหรือโอ้โหยอมเล่นตากแดดเอาระวังด้วยนะ นี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ แพรไหมกับใบตองเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะทุกคนนี่ส่วนดีไซน์สกูตเตอร์
ไปขึ้นมา
ดีไซน์บอกว่าอยากเล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแต่ไม่มีแบตใช่ไหมไม่ได้ชาร์จไว้ไงต้องรอพ่อพ่อไม่อยู่นะคะ
ซอยซอย ซอยซอย
เมื่อกี้เล่นบนบ้านวุ่นวายกับสายไหมกันใช่ไหมวุ่นวายมากเมื่อกี้ อ้าวทารุณกรรมอะไรสายไหมหรือเปล่า ฮะ <laughs> ยิ้มใส่ใหม่ยิ้มเฮ้ยใส่ใหม่ได้ไปนั่งจักรยานเล่นแล้ว <laughs> สายใหม่กับแพรใหม่นะทุกคน <laughs> พี่น้องกัน
ใหม่กับใหม่
ใหม่กับใหม่ไง อ่ะดูแต่ละคนนี่ คนละอันคนละอันเลยอ่ะหายไปไหนแล้วนู่นนี่หนึ่งอ้าวเจ้าของบ้านหายดีไซน์หาย
บ้านไปหาสกูตเตอร์
ไปหาสกูตเตอร์เหรอ
แบตได้เยอะแล้ว
อ๋อชาร์จแบตเหรอ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะ
มิ้นเราซ้อนได้ไหมได้ โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย
<laughs>
ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวแหละ
ไหวสิไหวสิใส่ใหม่ยิ้มแป้นแล้วอะ ใส่ใหม่ยิ้มโอ้ยางแบน <laughs> ยางแบนไหนดีไซน์นั่งดิอุ้ยไม่ได้นะลูกไม่ได้ปั่นไม่ได้ยางรั่วแล้วแตกแล้วด้วย
ไหน
ดูดิ
ฮะ
นั่นน่ะกบ
เออจริงด้วย
เพราะว่ามันตากแดดไง
ใครเจาะนิสัยไม่ดี ไปเลยไปเลย
มันตากแดดไง
เราวิ่งด้วย
<laughs> มาตอนนี้ได้เวลาทำส้มตำไหนใครทำเป็นใครทำเป็นใครตำเป็น จักรจันทร์กับข้าวหอมทำเป็น
ใส่ไป
ไม่ต้องใส่เยอะนะกระเทียมมันจะเหม็นนะ
ใส่เยอะจัง
ไหน อู้ จะอันนี้จะตำแยกกันไม่ใช่เหรอใส่พริกกับไม่ใส่พริกไม่ใช่เหรอ
เยอะไปไหมแม่ อันนี้ไม่ใส่พริก
โอเค ถ้าใส่เยอะกระเทียมใส่กระเทียมเยอะมันจะเหม็น
ใคร
ใครพริกบ้างใครใส่
พริกอย่าเพิ่ง
อ่ะ
พริกบ้าง
เอาไม่ใส่พริกก่อนโอเคใส่น้ำตาลปี๊บไป
ใครใส่พริกบ้าง
ใส่ปลาร้าไหมใส่ปลาร้าไหมหยุดก่อนอย่าเพิ่ง่ตาม
ใส น้ำปลา
อ่ะเอาอันนี้เทใส่นี้เทใส่ครึ่งนึงส่วนหนึ่งก็ได้อ่ะ
ครึ่งหนึ่ง
พอก่อนนะเดี๋ยวชิมก่อนเอา
พอ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าตำแรงอ่ะบีบมะนาวบีบมะนาวใส่ไป
ก็หรือเปล่าใส่ลงไปเลยแล้วก็ใส่ลงไปเลย
แต่บางครั้ง อุ้ย
ระวังมันขมนะระวังเปลือกมันขมนะใส่ลงไปอ่ะบีบอีกไม่พอหรอกลองชิมก่อนก็ได้ไม่ต้องใส่แล้วเดี๋ยวมันขมอ่ะใส่น้ำปลาหน่อยนึง
เพราะเรามีปลาร้า
น้ำตาลละลายยังน้ำตาลละลายยังดูสิ อ่ะคนดีไซน์เอาครกทำอย่างเงี้ยกวนกวนกวนให้น้ำตาลให้ละลาย
มีเฮลิคอปเตอร์เหมือนเราเลยอะ
เอามือแตะๆชิมดิ
เธอกินไม่ได้ เธอกินมะนาวไม่ได้
คมปีเลย
ฮะ
เดี๋ยวมันใส่เส้นเดี๋ยวมัน
ก็เอาอันนี้ออก
แต่ว่าใช่เดี๋ยวพอเราใส่เส้นมะละกอแล้วมันก็จะนี่นะตอนนี้มันจะเข้มข้น
จะอร่อยนะ
ใส่มะนาวเพิ่มไหมหรือว่าใส่อะไรเพิ่ม
เอาปลาร้าใส่อีกหน่อยนึง
ไปล้างใส่หน่อยหน่อยไหม
ไหม ไม่ชอบกิน
พอยังหรือว่าจะใส่น้ำปลาคนกินเผ็ดไงคนกินเผ็ดเราต้องให้คนที่ไม่กินเผ็ด
แล้วก็ชอบกินเค็ม
อร่อย
อร่อยแล้วใส่เส้นมะละกอ ขยุ่มใส่ไปเลยหนึ่งขยุ่ม ขยุ่มไปตามไปตามแล้วก็เอาใช้ทัพพีด้วยประกอบกัน ตักขึ้นมา
อะไร
<laughs> อาจักรจันทร์ทำซิจักรจันทร์ทำเป็นไม่ใช่เหรอ นั่นนะ
เดี๋ยวสูตรเผ็ดเราทำเอง
คล่องแคล่วนะ ได้ยังทั่วยังตำให้ทั่ว
เราตำ เราจะตำ
แล้วชิมอีกรอบนึงว่าจะใส่อะไรเพิ่มไหมเมื่อกี้ลืมใส่ถั่วฝักยาวกับมะเขือเทศนะแม่ใส่ให้ละชิมก่อน
อร่อย อร่อย
อร่อยยัง อร่อยก็ตักใส่จาน จะเพิ่มอะไรไหม
เอาอันนี้ออก
อ่ะตำเองกินเองนะ เอาอร่อยว่านะไหนดูดิว้าวหน้าตาใช้ได้
มันจืดมันสีมันจืดมากแต่มันอร่อยมาก
ก็เราไม่ใส่พริกไง แต่มันอร่อยอยู่ใช่ไหม
เทไปเลย
โอเคปะเดี๋ยวกินกับไก่ย่าง
เฮ้ยเบิร์ดไหม ไหมครบไหมเลย
เออยกเลย
เขี่ย
ปลาเดี๋ยวโคกต่อไปข้าวหอมกับใบตองจะใส่พริก
เขี่ยให้หมดเลย
เอาพริกต่อไปพริกใส่
มันดูเผ็ดอ่ะเอา2 เม็ด
2 เม็ดก่อน2 เม็ดก่อนเผื่อมันเผ็ดเกิน
ระวังกระเด็น
ระวังกระเด็นเข้าตานะ อ่ะสองคนนี้ท่าทางดูคล่องแคล่วนะ ระวังอย่างเดียวอะระวังพริกเข้าตา แตกยางถั่วแตกยาง
แล้วเอาใส่
โอเคเอามะเขือเทศใส่ไป นี่นะเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะ
นี่
แล้วก็นี่ใส่น้ำปลาร้าน้ำตาลทรายบีบมะนาวน้ำปลาเลย ไหนดูดิ โอเค
เฮ้ยอะไร
หน้าตาใช้ได้เลยอ่ะทีนี้ก็ลองชิมน้ำมาดู ว่าโอเคยังสีได้เด้อสีได้อยู่เด้อ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยแล้วก็ใส่เส้นมะละกอเลยถ้าพอใจแล้วอะ อ่ะไปดูทางนู้นก่อน
อ้าวทำไมให้เรานี่เดียวอ่ะ
ไหนคะทางนี้เป็นไงคะ
อยากกินน้ำเปล่าไม่อยากเอาน้ำโค้กอ่ะ
น้ำเปล่าก็มีน้ำแข็งก็มีอีกถุงนึงลูก นี่เริ่มแล้วนะคะทุกคนปาร์ตี้ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างโอ้โห
ส้มมิ้นท์ดู
ดีไซน์ชิมหรือยังดีไซน์ชิมของเขาหรือยัง อะไร ซ่อมหมดเหรอ เนี่ยฝั่งไม่กินเผ็ดชิมของเขาหรือยัง
ชิมแล้วเผ็ดมาก
ชิมหรือยัง เผ็ดมากเลยเหรอ
ฮะ ชิมแล้ว ไม่เผ็ด
ลองชิมหรือยังให้หมายชิมหรือยังคะ
มันมิ้นก็ไปกินอันนู้นเลยมันไม่เผ็ด
ใช่ มิ้นบอกเอาไม่ใส่พริกอ่ะ
นี่สองคนนี้กินเผ็ด
ก็ไม่ค่อยชอบกินเผ็ด
เอาข้าวเหนียวแกะข้าวเหนียวสิลูก เอาข้าวเหนียวมากินเลย เออแกะปั้นเลย เฮ้ย มีมาแล้วอีกหนึ่งคัน ใครกับคนที่สองคะ
ข้าวหอม
ข้าวหอมกับคนที่สองเฮ้ย
อ่ะใครจะได้มิ้น
ทายผิดกันเอ้ย
โอ๊ย
อ๋อข้าวหอมทายใครนะ อ๋อมา อ๋อ
ใครผิดกันหมดเลยยกเว้นมิ้นมิ้นให้ถูก
มิ้นทายยามิ้นทายว่าข้าวหอมกับคนสุดท้าย
มิ้นทายคู่ เอา
ผิดสิ
ใช่
จักรจันทร์ทายว่ามิ้นกับคนสุดท้ายตอนนี้ลุ้นว่า คนที่ทายว่ามิ้นกับคนสุดท้ายจะถูกไหมคือสามคนอะทายว่ามิ้นกับคนสุดท้ายไง ตอนนี้ต้องลุ้นว่าระหว่างจักรจันทร์กับมิ้นใครจะกลับคนสุดท้ายเอ้ยข้าวหอมกลับแล้วคนที่สองบ๊ายบาย
มิ้น
<laughs> เหลือสองคนนะคะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย จักรจันทร์กับคนที่สามนี่ใครทายถูกบ้าง
ใครถูก หนู
ดีไซน์ทายถูกข้าวหอมทายถูกจักรจันทร์ทายถูกว่าแพ้ไหมกับคนสุดท้ายนะคะทุกค
แบมทายเลยไม่มีใครแย่งเลย
น ใบตองกลับก่อนไงยังไม่ทันทายไงใบตองกลับคนแรก ตอนนี้เหลือแพ้ไหมมาลุ้นกันแพ้ไหมคิดว่าพ่อจะมารับกี่โมง
2 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่ง แม่ทายว่าทุ่มหนึ่ง
หนูก็ถามว่าทำไม
<laughs> ปะเข้าบ้านต่อ นี่นะคะทุกคนพ่อแพรไหมมารับแล้วนะแพรไหมกับคนสุดท้าย
โอ้ย
<laughs> เอาของไปครบหรือยัง ชุดแพรไหมไปแล้วใช่ไหม ข้ามได้ไหม บ๊ายบาย ค่ะ สวัสดีค่ะ